ที่จังหวัดอ่างทองค่ะคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่ตำรวจที่จังหวัดอ่างทองค่ะเขาบูรณาการสนธิกำลังกันนะคะกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอ่างทองค่ะเพราะเขาไปเจอบ้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชมไปแอบลักลอบต่อไฟโดยผิดกฎหมายและปรากฏค้นเข้าไปนะคะที่แห่งนี้บ้านแห่งนี้นะคะเป็นเหมืองขุดบิตคอยน์ที่สร้างความเสียหายให้กับหน่วยงานภาครัฐนะคะเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณเกือบ
โอ้ดู อ๋อ
สองแสน บาทเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าเครื่องตัวหนึ่งเนี่ยเวลาเราขุดเนี่ยนะฮะ
มันต้องใช้ไฟเยอะ
มันกินไฟมาก
มันกินไฟเยอะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไปเจอนะระหว่างคือได้ยินเสียงเป็นพัดลมอะเหมือนหมุนแบบหึงหึงหึงระบายความร้อนอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะแล้วก็ไปลักลอบใช้ไฟของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของจังหวัดอ่างทองด้วยนะคะเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเปิดเผยโดยพันตำรวจโทวุฒิพงษ์หอมดีค่ะรองผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองพร้อมเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอ่างทองเข้าไปตรวจสอบอาคารพาณิชย์สองคูหาตั้งอยู่ริมถนนสายอ่างทองอยุธยาหมู่ที่เจ็ดตำบลโพสะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะหลังได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบใช้ไฟฟ้าเพื่อตั้งเหมืองขุดบิตคอยน์ภายในอาคารดังกล่าวค่ะจากการตรวจสอบค่ะคุณผู้ชมเขาไปพบว่ามีการดัดแปลงระบบไฟฟ้าต่อสายขึ้นไปยังชั้นสามโดยไม่ได้ผ่านมิเตอร์ด้วยนะคะและบริเวณด้านหน้าของอาคารปรากฏว่ามีการล็อกประตูไว้อย่างแน่นหนาเลยทีเดียวเจ้าหน้าที่จึงมีการประสานเจ้าของอาคารเพื่อไปตัดกุญแจแล้วก็เข้าไปตรวจสอบทันทีที่เจ้าหน้าที่เข้าไปขึ้นไปชั้นบนของอาคารปรากฏว่าได้ยินเสียงพัดลมขนาดใหญ่หึ่งหึ่งทำงานกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะซึ่งเป็นการระบายความร้อนของเครื่องขุดเงินดิจิทัลค่ะและเมื่อเข้าไปตรวจสอบนี่เลยคุณผู้ชมพบเป็นเครื่องขุดสกุลเงินดิจิทัลยี่ห้ออวาลอนไมเนอร์คือตั้งเรียงรายกันเป็นตับอยู่จำนวน
ระบายความร้อน โอ้โหดู
ยี่สิบเจ็ด เครื่องด้วยกันค่ะพร้อมมีการติดตั้งพัดลมขนาดใหญ่หลายตัวเพื่อเป็นการระบายความร้อนทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยจึงทำการตรวจยึดเครื่องและอุปกรณ์ทั้งหมดพร้อมมีการประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.เมืองอ่างทองเข้าไปดำเนินคดีนะคะทีนี้เบาะแสคุณผู้ชมก็มาจากชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในระแวกใกล้เคียงนะคะก็ได้เล่าว่าได้ยินเสียงคล้ายเครื่องปรับอากาศหรือพัดลมขนาดใหญ่คือดังตลอดทั้งคืนเป็นเวลาหลายสัปดาห์ค่ะทำให้ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็นอนไม่ค่อยหลับนะคะแต่คุณผู้ชมไม่เคยมีใครเห็นใครเดินเข้าออกอาคารแห่งนี้เลยนะคะมีเพียงชายคนหนึ่งที่ก็มาเป็นครั้งคราวในช่วงกลางคืนกระทั่งเจ้าหน้าที่ก็เข้าทำการตรวจค้นก็เลยทราบความจริงด้านผู้ดูแลอาคารเปิดเผยนะคะอาคารหลังนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีผู้เช่าตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะโดยแจ้งว่าจะใช้เก็บอะไหล่รถก็ไม่ได้มีพฤติกรรมผิดสังเกตมากนักนะคะแล้วก็ไม่ได้ทราบว่ามีการลักลอบใช้ไฟอย่างผิดกฎหมายแต่อย่างไร แต่ในขณะที่นายจิรกิจจิตตเสวีค่ะผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอ่างทองก็ได้ให้ข้อมูลว่าหม้อแปลงในบริเวณดังกล่าวเกิดปัญหาชำรุดบ่อยครั้งคือมันน่าสงสัยคุณผู้ชมมันดูผิดปกติจึงมีการสั่งตรวจสอบพื้นที่โดยรอบก่อนที่จะไปพบว่าอาคารพาณิชย์แห่งนี้นะคะเป็นแหล่งที่ใช้ไฟผิดกฎหมายจากการประเมินโดยเจ้าหน้าที่นะคะเขาพบว่าเพียงแค่จุดเดียวจุดนี้นะคุณผู้ชมทำให้รัฐเสียหายวันละประมาณ
อืม
เจ็ดพัน บาทหรือคิดเป็นรายเดือนถ้าเราคูณไปนะคะสูงถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะคะเบื้องต้นค่ะทางเจ้าหน้าที่ได้มีการดำเนินคดีตามความผิดทั้งทางอาญาและทางแพ่งพร้อมเตรียมขยายผลสืบสวนอย่างต่อเนื่องเนื่องจากมีเบาะแสแล้วนะคะว่าอาจจะมีเครือข่ายลักษณะเดียวกันกระจายอยู่ในหลายพื้นที่ของจังหวัดเพื่อเลี่ยงการตรวจจับจากเจ้าหน้าที่ค่ะโดยยืนยันนะคะเจ้าหน้าที่จะเร่งนำตัวผู้กระทำผิดกฎหมายมาดำเนินคดีอย่างเร็วที่สุดค่ะ
อื้อฮื
โอ้โห
อ
นี่ทำกันแบบว่าเย้ยรัฐเลยนะคะเดือนหนึ่งเนี่ยเกือบ
เออ
สองแสน บาทนะทำให้รัฐเนี่ยเสียรายได้ในเรื่องของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็ไปลัดลอบใช้ไฟเนี่ยมาขุดเหมืองแร่เป็นบิตคอยน์มันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะคะ
ครับ